จี ห้าศูนย์เจ็ด สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ จี ห้าศูนย์เจ็ด สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับตัวนี้นะครับปั่นครับปุ๊บ อ่ะอีกรอบนะครับเพิ่มแรงส่งนะครับชดเชยทิศทางนิดนึงสะบัดปั่นให้แรงขึ้นนะครับ ปุ๊บโอเคผ่านครับ ห้าศูนย์แปดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ปุ๊บ รับโชว์ฝึกบ่อยๆนะครับจะได้แม่นๆผ่านครับห้าศูนย์เก้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ รับโชว์หน้ากล้องเลยครับผ่านครับห้าหนึ่งศูนย์ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคเอาตัวแนวตั้งนะครับปานสะบัด ไป รับโชว์ ผ่านครับห้าหนึ่งหนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สะบัดปันปึ๊บ รับโชว์โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ